สวัสดีครับทุกคน นี่ผมท่านชายเองนะครับ วันนี้ผมก็จะมาลงแรงกับพี่สาวผมอีกเช่นเคย
ระวังด้วยชาย
โอเค โอเค
อาจจะมีคนหรือเปล่า
มันต้องมี
ไม่รู้ แม่ค้าลืมเอานาฬิกามาทุกคนแบบ เอาตาล่าสังหารมาเนาะ ก็ไม่เป็นไร ถ้ามีก็น่าจะเจอ ถ้าไม่เจอก็แสดงว่าไม่มี <laughs> ไปเถอะฟาร์มกันต่อ
ไป
แต่ระวังตัวไว้นะ
โอเค
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะท่าน
เดี๋ยวเขาลอยเราพี่คิม
เขาไม่ได้ร้อยดอก เขาย่างมาเขาก็บ่บ่ได้ยิน บ่แม่นบ่เห็น เห็นแต่บ่ได้ยินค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 น
คนเหรอ
คนบวกกัน คนบวกกัน เจมหน่อย เจมหน่อย ปังปัง
ไปส่วนร่วม
ปังปังโอ้ตับยิง
หนึ่ง
ยิงฟรี ยิงฟรี โอ้โห ยิง
นี่
ยิงฟรีแต่ไม่โดนใครเลย
ได้แล้วคลิปคนหนึ่ง
นั่นอีกคนนึง โอ้โห
สอง
ไอ้ชาย โดนไปกี่เม็ดเฮ้ย
สองเมตรพี่ครีม
เกินปุยหมุย แต่ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็กำจัดเขาได้ทุกคน เก็บของสิคะ
ไป
ไอ้ชายได้กี่คิวแล้ววะ
สองคิวพี่ครีม
โหดเกิน ตึงเปีย ตึงเปีย เดี๋ยวนะ ทำไมศัตรู มาเห็นศัตรูตอนที่ไม่ทันเวลา เขาเจือนกันไปหมดแล้ว
มาตอนที่สายไปแล้ว
ไม่สายเก็บของอยู่นี่ อย่างน้อยก็ได้ อือหือคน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 
คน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 
ไอ้ยาว่าไงเนาะ
ได้ไหมได้ไหม
ไม่ได้
จะเจาะก็จะเจาะไอ้วอให้ ได้ไหม
หลัง
ว้าวหลังมาเด้อข้างหลังเจาะตั้งไอ้วอ
อืมใช่ ตั้งอย่างนี้ไม่ได้ ลอยไป
มันลอยพี่คิม โอ้
เปิดหน่อย ไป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 
โอเคสู้เขา
ไปบวกกับเขารอ โอเค
ยิงไว้ก่อน
ว่าไงอะเรา เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบังเขาไหมเขามาแล้วอีกคนนึงมา
ไป อีกคนหนึ่ง ข้างนอก
โอเคดาวดาวดาว
ได้ไหม
โอ้โหแม่ค้ากดกดวิ่งไม่ไป
โอเคซ้ำให้พี่คิมไปละ
เก็บของเขาสิ
โอเคโอเค เกือบแล้วเนี่ย ไป
ไปเถอะ โอ้โห เมื่อกี้หน้าจอแม่ค้าต้องแบบ ไอ้ยะ
เฮ้ยข้างหลังอีบีเหรอ ตรงไหน
ข้างล่างสะพาน
โอ้ไงเห็นแล้วละ
โอเคเพื่อนยิงไปละ
เพื่อจะเพื่อจะอะไรแล้ว
เพื่อนจะกลับแล้วไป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 
รีบไปรีบเข้าวงก่อน
กล่องไม่ใช่
อุ้ย
หลังเข้า เฮ้ยหนู อุ้ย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 ชาย
อุ้ย
ไม่ไม่ไม่เขาไม่ได้อยู่หลัง แป๊บนึงแป๊บนึงออกไปยิงเขาสิ
โอเคโอเค
ชายได้เปรียบมากเลยนะ
อยู่ไหนครับอุ้ยเห็นแล้วนี่ไง ลุกมาได้ยังลุกมาได้ยัง
ได้แล้ว เขาเป็นกล่องแล้ว
ไปก่อนแล้วใช่ไหมโอ้
ไม่ไม่เขายังไม่ได้เป็นกล่อง
ยังอีกเลยเนี่ย
อืมเขาดาวเฉยๆอ่ะ
ดาวเฉยแล้วโอ้นั่นไง
ใช่
เขา
อย่าไปเก็บของเขาจุงเบยได้ไหม
บูยังไม่แรง
เผื่อเขามีไอวอล ฮะ
บูเขายังไม่แรงมั้ง
ไม่รู้อ่ะ หิว
ไอวอลผมหมดเลยพี่คิม
หิว ซ้ำคนล้มมันต้องซ้ำเพราะว่าสมัยนี้มันมีเข็ม
โอ้ยไม่ไหวผมพี่คิม
ใช้เป็นกล่องแล้วเหรอ
ไม่ไหวพี่คิมเลย
โทษทีหนูก็ไม่กล้าออกไปชุบหนู
ตรงต้นไม้พี่คิมสองคน
คิดผิดแล้วแหละที่เปิดเขาเนี่ย ฮัลโหล
อ้าวเพื่อน
ช่วยเขาด้วย
เพื่อนชุบผมพี่คิม
เฮ้ยเพื่อนใจดี
ขอบคุณครับเพื่อน
ขอบคุณเพื่อนงามๆเลย
กลับงาม
ไอ้ยา
ๆอะไรพี่คิม
<laughs> กำลังว่าจะไปอ๋อไม่ได้
ไม่กอด
เฮ้ยมิชานะเว้ยมิชายังเอาไม่อยู่เลยเหรอ
มันแรงจริงพี่คิมอุ้ย
อุ้ยไอ้ชาย
อย่านะอย่านะ
ไอ้ชายสู้ๆ
เพิ่งลงนะพี่คิม อย่าหา
อุ้ยกระเป๋าน่ารักจังเอามาจากไหนอ่ะ
ของฟรีพี่คิมเขาให้ฟรีนะโอ้ย
เออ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 ใจเย็นลูกพี่ใจเย็น <laughs> ปืนยังบ่ได้เลยแต่ได้ลูกกระสุนอ่ะ
อะ
ไม่ใช่ตกใจ
ตกใจอะไรพี่คิม
มานั่งจ้องหน้าอะไรล่ะ
เข้าหน้าต่างพี่คิม
เอ็ดนั่งมันก็ ขอเหอะชายสกรา
หน้าตา หน้าตาจะเป็นมิตร
สกาดิฉันดิฉันขอ
หน้าหน้าตาออกจะเป็นมิตรจะตายพี่คิม
มิจฉาชีพดิชาย
<laughs>
ระวังนะมีตีหนึ่งลงกับเรานะ
โอเค
เดี๋ยวฟังตรงนี้ก็
โอ้หน้าต่างพี่คิมหน้าต่างยิงสิยิง
เอ้ยใครใครใคร
ยิงยิงสิพี่คิมยิงสิหน้าต่าง
ยิงยิงยิง
ยิงสินะพี่คิม
ยิงอยู่โอ้
ออกมายิงเขาสิยิงสิ
โอ้ โอ้ไม่ไม่คนนอกคนนอก
ผมล้มผมล้ม
คนนอกคนนอก คนนอกเย้
เขาเข้ามาแล้วยิงพี่คิมยิง
คนนอกในสายตา
เฮ้ย
ไม่ใช่
ข้างล่างอีก
เข้ามุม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 
ข้างล่างข้างล่างอีกพี่ เข้ามายิงซุบสิเอา
อ้า อ้าชุบไม่ได้ ตุ๊บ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 ซ้ำทิ้งก่อนอ้า
สามสี่
อ้าหมูเข้ามา
ระเบิด
ใช่
อะไรพี่คิม
Help me help me ช่วยด้วยเพื่อนเพื่อนอยู่ไหน
ปืนไปแล้วพี่คิมพี่คิมอยู่คนเดียวหรือเปล่า
เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนจ๋าเพื่อนเพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋า เพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋าอยู่ไหน
ออกไปยิงเขาเลยลูกซอง โอ้ย